oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เอาจริงๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็ถามตลอดอะนะคะออมก็จะแบบว่าเอ้ยไปทำงานกันนะ <laughs> โอ้ยไม่ว่างเลยไปทำงานกันนะทุกคนรักพี่แอมอยู่แล้วค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งเพื่อนทั้งคนรอบตัวก็อบอุ่นค่ะ <laughs> โอ้ยเหมือนในละครเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาแบบพูดกันไหมค่ะใช่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้พูดแบบ ที่มันดูจริงจังแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ สิงคโปร์หวานค่ะเพราะลอดช่องสิงคโปร์อะเนาะมันหวานอยู่แล้ว <laughs> อะไรเนี่ย
ทริปนี้มันเป็นทริปพักผ่อนหรือว่ามันเป็นทริปอะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นทริปพักผ่อนก็คือเบื้องต้นอยากจะชวนพ่อกับแม่ไปเที่ยวครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็ถามพี่แอมว่าว่างไหมถ้าว่างก็ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นสองครอบครัวเลยหรือว่าเป็นแค่ ฝั่ง
เป็นแค่บ้านออมค่ะแล้วก็ชวนพี่แอมไปแจมค่ะ
พี่แอมไปช่วย take care ดูแลดีไหมคะ
พี่แอมเหรอคะก็ take care ดีค่ะ
จริงๆเคยไปเที่ยวทริปแบบ
ใช่
family อะไรอย่างงี้กันมาก่อน
ส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศนะคะในประเทศมากกว่าเพราะว่าด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆแต่ว่าพอช่วงเนี้ยเริ่มเปิดประเทศเริ่มไปได้ก็เลยอยากจะพาพ่อแม่ไปในทริปสั้นๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงคะแบบทริปต่างประเทศแล้วก็มีทั้งคนที่เรารักไปด้วยกัน
ค่ะ ก็อบอุ่นค่ะ
อันนี้จะมีโอกาสที่แบบทั้งสองครอบครัวไปแบบพร้อมกันเลยไหมฮะทริปต่างประเทศ
<laughs> โอ้ ยังไม่ได้คิดเลยค่ะอาจจะยากเหมือนกันด้วย คิวต่างๆหลายๆอย่างต้องโอ้โหต้อง match แบบหลายหลายอย่างมาก
จะต้องเป็นโอกาสพิเศษจริงๆเนาะถ้าแบบได้เจอกันจริง
อาจจะเป็นอย่างนั้น
อย่างทางครอบครัวเราชมได้ชมพี่แอมไหมพี่แอมเขาน่ารักอะไรเงี้ย
อ๋อก็ ทุกคนน่ารักพี่แอมอยู่แล้วค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งเพื่อนทั้งคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่แอมกับคุณพ่อคุณแม่เข้ากันได้ดีมากๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะว่าพี่แอมเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ดีนะคะ ด้วยอะไรก็ไม่รู้เขาแบบมีเรื่องคุยตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสาย entertain สาย take care
ใช่เขาเป็นสายแบบว่า รันทุกวงการรู้เรื่องทุกวงการคุยได้ทุกวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเขาดูเหมือนเป็นคนพูดไม่เก่งพูดน้อย
เขาพูดเก่งมากค่ะ เขาพูดเก่งสุดๆเลยใช่
จริงเหรอเขาดูนิ่ม
ถ้าอยู่บนโต๊ะอาหารคนที่ เป็นหัวหน้าก็คือเขาในการที่จะพูดทุกอย่างดูออมก็จะเป็นสายฟังอ่ะ
ๆอ๋อจริงๆเอาดูพูดเก่งกว่า
ไม่ออมพูดไม่เก่งค่ะเขาพูดเก่งออมแบบเป็นสายฟังค่ะ
ๆจริงๆแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่ พูดเลยไหมฮะว่าแบบฝากฝังอะไรเงี้ยหรือเขาพูดไปแล้ว
หมายถึงว่า
เออ
มีเริ่มฝากหรือยังอะไรเงี้ย
ดูแลลูกเรานะ
มีไหม
โอ้ยเหมือนในละครเลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าเขาแบบพูดกันไหมค่ะใช่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้พูดแบบ ที่มันดูจริงจังแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ทางครอบครัวเราแบบได้มีคำถามเราบ้างไหมว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็ถามตลอดอะนะคะใช่ค่ะ
แต่ออมยังไม่พร้อมใช่ไหม
ออมก็จะแบบว่าเอ้ยไปทำงานก่อนนะ <laughs> โอ้ยไม่ว่างเลยไปทำงานกันนะ
จริงๆเขามีถามแบบต่อหน้าทั้งเราแล้วก็พี่แอมไหมครับว่าแบบ คู่นี้อ่ะเมื่อไหร่ดีอะไรเงี้ยมีไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่กล้ายังไม่กล้าค่ะยังไม่กล้าแต่จริงๆพ่อแม่ออมเขาไม่ค่อยได้แบบเหมือนกะเกณฑ์หรือว่า เหมือน pressure อะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็อยากเห็น
แต่เขาก็อยากเห็น
เอออยากเห็นแบบวันสำคัญ
งานของเราแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ถามบ่อย
จริงๆออม
อ่ะมีคุยไหมมีคุยกับพี่แอมไหมว่าแบบ
มีเกริ่นหรือยังครับ
คุยกันไหมเรื่องอนาคต
อุ้ย ดูซีเรียสไงก็ไม่รู้ว่า
แล้วมีไหม
<laughs> ก็มีบ้างค่ะมีบ้างใช่ค่ะ
ภายในอีกสัก3 ปีใกล้
ยังไม่ได้แบบคิดขนาดนั้นนะคะว่าแบบยังไงค่ะเพราะว่า ออมก็จริงๆออมเป็นคนรักการทำงานมาก
อ่า
อย่างปีนี้ทั้งปีออมก็ทำงานตลอดเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไป ถ่ายที่อเมริกาใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์หน้าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าออมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จเยอะๆก่อนถึงจะแบบวางแล้วก็แต่งงาน
คือไม่ขนาดนั้นแต่ออมรู้สึกว่าเออแบบมันเวลาค่ะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้ priority กับ งานอะไรแบบนี้ใช่
แล้วทางพี่แอมเขาดูมีความแบบอยากเริ่มอยากแต่งไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เดาเขาไม่ค่อยถูกอะค่ะใช่ค่ะเขาก็เป็นเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ ค่ะ
แต่เราไม่ได้เป็นแบบเจ้าสาวกลัวฝนใช่ไหมฮะที่แบบกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวแบบถ้าแต่งไปแล้วมันจะแบบอีกสถานะนึงอะไรเงี้ยกลัวไหม
เออ
เออก็ไม่ มันยังนึกภาพไม่ออกอะแบบ
เออ
มันคือนึกภาพตัวเองแบบนั้นไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยังไม่เห็นภาพชัด
ใช่ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
ๆอย่างเรื่องแล้วตอนนี้ก็คือเราก็เทให้กับงานทุกอย่างไปก่อน
แล้วเหรอ
ใช่มันชินแล้วอะมันชินเหมือนแบบ
แต่พี่แอมไม่
ทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เออ มีงานมาก็อยากทำอะดูแบบ
อ่ะ
แต่พี่แอมไม่เคยบอกใช่ไหมคะว่าแบบเบาๆแบบเพลาๆลงหน่อยอะไรเงี้ย
เออ จริงๆก็มีนะคะ
เรื่องงานอ่ะ เออ
แบบคือเขารู้ว่าออมเป็นคนแบบเครียด
เออ
เรื่องงานบางทีก็จะเครียดมากเกินไปแบบว่าเฮ้ยแบบไม่ชอบตัวเองเลยแบบเล่นอันนี้ไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกรู้เลยว่าออมแบบ เครียดแบบว่าเขาก็เออรับน้อยๆลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาออม ไม่มีเว้นเลยไงคะทั้งปีปีละเรื่องสองเรื่องใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งเขากลัวไม่มีเวลาให้เขาได้วยแหละเนาะใช่ไหม
คุยอย่างนั้นละมั้ง
เขาเคยบอกไหมว่าแบบอุ้ยมี เผาๆหมายถึงว่าแบบเพลาๆแล้วแบบเพื่อจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีบ้างแหละค่ะเพราะว่าคือเขาเป็นคนเหมือนว่า เวลาในชีวิตเขาค่อนข้างจะเป๊ะว่าแบบว่าวันนี้เป็นวันที่ทำงานวันนี้เขาจะหยุดต้องหยุดแล้วอาจจะ เจอกันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเรา ไม่ได้
ทำทุกวัน
แล้วเขาไปแบบ
<laughs> มีบ้างมีบ้าง
มีแบบว่ามี moment แบบงอนนิดนึงไหมแบบว่าไม่มีเวลาให้กันอะไรหรือเราเป็นคนงอนเขาหมายว่าถ้าไม่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ย มีงอน
ไม่ค่อยค่ะคือไม่ค่อยทะเลาะกันไม่ค่อยงอนอ่ะออมว่าเขาเข้าใจอะค่ะแล้ว
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คบกันได้ยาวๆได้ไหมว่าต่างคนต่างเข้าใจเรื่องงานกันมาก
ค่ะ ออมว่าใช่
ๆอ๋อ
ออมว่าใช่คืออาจจะดูไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าเหมือน เข้าใจอะว่าเขาก็ หนักภาระในงานของเขาก็เยอะ เราก็มีภาระในงานของเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรามาเจอกันได้แล้วก็มาเจอกันค่ะ
เวลามาเจอกัน แก้เหนื่อยยังไงเติมพลังให้กันยังไงบ้าง
อ้อนไหมเสียงสอง อะไรเงี้ย
<laughs> โชว์หน่อย
ใครใครอ้อนใครมากกว่ากัน
เขา
เขาอ้อนเราเสียงพี่แอมมานะ
เออ พี่แอมมีเสียงสามนะคะ
มีทุกเสียงเลยเนาะกี้เนาะ
เขาทำไงอ่ะอยากเห็นอ่ะ
<laughs> ก็ยังไงอะแบบ ดูใน YouTube เอาไหม
โปรโมท
<laughs> ไม่ก็มีเขาก็จะแบบเหมือนเรียกแบบ ตัวเล็กเหนื่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบมีความค้าขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เราพอเราได้ยินแล้วเรา ใจเหนื่อยยังไงบ้าง
ก็ยังเหนื่อยอยู่
เราอ้อนเขาอยู่นานไหมก่อนเขาจะยอมมาออกช่องของเราเราถ่าย
<laughs> อ้อนนานค่ะเขาบอกว่าขอครั้งเดียวนะ ครั้งเดียวจริงๆเขาเขินเขาไม่ใช่คนในวงการเข้าใจเขาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ เออแต่จริงๆออมอยากให้พี่แอมมามีส่วนร่วมใน YouTube เยอะๆเหมือน
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มานะคะเพราะว่าออมรู้สึกว่าหลายๆคนอยากเห็นเขา
อ่า
เออ
อยากเห็นอีกมุมหนึ่ง
ชอบ ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะแบบ ไม่เลยนะคือ อันนั้นน่ะเทปเดียวเลยแล้วก็หลังจากเนี้ยขอได้ไหมแบบอย่าโกรธได้ไหมเพราะเขาเขินจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือเขาต้องการเรียกค่าตัวค่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องมี budget
ไม่คือเขารู้สึกว่าแบบเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเขามองอย่างงี้ค่ะ